สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ส.อินเตอร์ฟาร์ม ไปละ เจ้านี่ก็มาเลี้ยงไก่ในสวนลำไย เสียงน้อยๆ นะครับ ไก่ หนึ่งไก่ นี่นะครับ นะครับ สุขภาพดีด้วยนะครับ เอาไก่มาเลี้ยงแบบนี้นะ ตามที่ผมสังเกตดูนะครับ บ่ค่อยเป็นหยังนะครับ หนึ่ง มันอาจจะบ่จำเจ บ่มี บ่อยู่ในขี้ บ่ได้ขี้อย่างนี้เนาะ สอง อากาศมันดีตวยนะครับ สาม มันมีได้คุ้ยได้เขียด แล้วก็มีเศษแมลงเศษหยังเนาะ เศษมีผักมีหยังให้กินด้วย อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฝากด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วย กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณอย่างสูงนะครับ ช่องเก่ามันก็ยังอยู่ หายไปไหนนะครับ แต่มันมีปัญหามันเข้าบ่ได้เนาะ แล้วผมก็เลยมาเปิดอีกช่องรองรับนะ ครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม